ถ้าอยากดูข่าวแซ่บๆนะคะ กด subscribe ที่ช่องวันบันเทิงค่ะ
แล้วอย่างงานเซ็กซี่ล่ะ
ไม่มี ไม่มี ช่วงนี้ไม่มีเซ็กซี่เลยไม่มีเซ็กซี่เลย กรุ้มกลิ่มกรุ้มกลิ่ม
กรุ้มกริ่ม
แล้วอย่างงานเซ็กซี่ล่ะ
ไม่มี ไม่มี ช่วงนี้ไม่มีเซ็กซี่เลยไม่มีเซ็กซี่เลย มีบ้างมีบ้างกรุ้มกลิ่มกรุ้มกลิ่ม
กรุ้มกริ่ม
แต่ก็ไม่ได้แบบเปิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางทีไปเที่ยวทะเลมันก็แบบเป็น feel ที่ เราต้องใส่บ้างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโชว์นิดนึงแต่ก็ไม่มากค่ะ <laughs> ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้ว่าหนุ่มๆเขาชอบหรือเปล่ารูปที่ลง IG ทุกรูปเราเลือกแล้วก็เราชอบอยู่แล้วเราลงไปเพราะว่าความส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยไม่ว่าหนูไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่เราก็ชื่นชอบค่ะชื่นชอบค่ะ
มี limit ไหมในความเซ็กซี่ของเราว่าต้องประมาณแค่ไหนอะไร
มีนะคะมีค่ะก็ ไม่โป๊มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ดูน่าเกลียดนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าอย่างครอบครัวอย่างแม่เงี้ยก็จะมีความห่วงนิดนึงเขาก็ยังไม่กล้าให้เราเปิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเราก็รู้สึกว่า เราทำงานแบบนี้เราก็ต้องเลือกรูปที่จะลงเพราะว่าหลายๆคนเขาติดตามเราอยู่เขาอาจจะเอาเราไปเป็นแบบอย่างได้อะไรเงี้ยค่ะ
เรื่องน่ายินดีคดีรักข้ามภพเห็นว่าขึ้นอันดับหนึ่งอะไรในเวียดนามนะ
ค่ะก็เห็นผู้กำกับพี่มี่เขาลงใน IG เหมือนกันเราก็เราเห็นมันเหมือนเป็นแอปละครหนึ่งของเวียดนามแล้วก็เป็นละครที่แบบขึ้นอันดับหนึ่งของเวียดนามแล้วก็รู้สึกในฐานะเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งในละครเราก็ ดีใจค่ะที่ละครโด่งดังเนาะ อย่างตัวเบนน่ะล่าสุดที่ได้ไปเที่ยวเวียดนามเนาะเราก็ เหมือนไม่น่าเชื่อว่ามีคนจำเราได้ไปไหนก็มีคนแบบเฮ้ย ตอนนั้นเป็นละครเรื่องหัวใจศิลาแล้วคนก็เรียกเรามิ่งขวัญมิ่งขวัญเราก็ตกใจเอ้ยทำไมคนเวียดนามดูละครเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจหนูว่าอาจจะเป็นเราทำงานทีมหัวใจศิลาด้วยกันคือพี่มี่ใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะติดตามมาจากตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจนะคะฝากขอบคุณแฟนๆชาวเวียดนามด้วยนะคะ ก็ดีใจค่ะดีใจมากๆแล้วก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนที่ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ เหมือนได้ผลตอบรับที่ดีจากคนไทยทั้งไทยทั้งต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ ปลื้มใจแล้วก็จะพัฒนาต่อๆไปในเรื่องอื่นๆด้วยค่ะเขาพูดชื่อเลยว่าเฮ้ยนี่มิ่งขวัญนี่อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนก็จะมาขอถ่ายรูปคือไม่น่าเชื่อจริงๆนะตอนนั้นแล้วก็รูปที่ลงช่วงนั้นคนก็จะกดไลค์เยอะเป็นพิเศษซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเวียดนามมีแบบเหมือนครั้งนั้นหนูไปเที่ยวใช่ไหมที่เวียดนามและรูปแรกที่หนูลงใน IG อ่ะคนกดไลค์เกือบ 30,000 ซึ่งแบบมันเยอะแบบอยู่ๆก็ ขึ้นมาเลยทั้งๆที่แค่เราเช็คอินว่าเราอยู่เวียดนามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราดีใจที่แบบคนจำเราได้อะไรเงี้ยค่ะ